เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Apocalypse Now ไม่รู้จัก Apocalypse Now กันหรือเปล่า Apocalypse Now เนี่ยเป็น หนังคลาสสิกเรื่องหนึ่งเลยของประมาณเกือบ40 ปีที่แล้วผมจำปีไม่ได้ของ Francis Ford Coppola ซึ่งเป็นผู้กำกับ Godfather Apocalypse Now เนี่ยเป็นแบบว่าระดับเดียวกันเลยเป็นหนังคลาสสิกมากๆเป็นหนังที่ทำให้สีเนี้ยเดี๋ยวผมเปิดดูเนี่ยทำให้เมื่อไหร่ที่มีดวงอาทิตย์แล้วมีเฮลิคอปเตอร์บินผ่านเนี่ยมันคือหนังเรื่องนี้เลยมันคือหนังเรื่องนี้ที่คิดฉากนี้ขึ้นมาว่า ไอมีพระอาทิตย์สีแดงๆแล้วเฮลิคอปเตอร์บินผ่านการทำให้สีแดงสีส้มกลายเป็นสีของสงครามทุกครั้งที่ถ้าดูคุณดูใบปิดของ Skull Island จะเห็นว่ามันใช้สีส้มแบบนี้หนังทุกเรื่องที่ต่อมาจากหลังปีนี้ที่พยายามจะเล่นสีส้มพยายามจะให้ดวงอาทิตย์ใหญ่ๆเนี่ยเอามาจากเรื่องนี้ครับเขา reference ถึง Apocalypse Now หนึ่งในหนังสงครามที่ดีที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาหลายๆคนบอกอย่างนั้นนะตัวผมดูแล้วผมรู้สึกเชี่ยแม่งช้ามากเลยมันแบบมันไม่ได้หนังสมัยใหม่ที่รวดเร็วตูมตามแบบ Black Hawk Down อะไรแบบไมเคิลเบย์นะแต่มันเป็นหนังช้าๆเนิบๆแต่อยู่ทุกรอบตัวมีแต่ความรุนแรงของสงครามความเจ็บปวดทุกๆอย่างคือมันเป็นหนังต่อต้านสงครามแบบจริงจังแล้วมันเป็นพูดถึงหนังที่พูดถึงสงครามเวียดนามซึ่ง ไม่ค่อยมีการพูดถึงนะส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงแบบสงครามโลกอะไรพวกนี้มากกว่าที่มันขาวดำชัดเจนแต่ส่วนสงครามเวียดนามมันค่อนข้างที่จะสีเทาแถมอเมริกาแพ้อีกมันไม่ค่อยถูกพูดถึงและหนังเรื่องนี้พูดถึงภัยพิบัติของสงครามนะฮะซึ่ง ตอนนี้นะครับมีคนบ้าจี้จริงๆไม่เคยบ้าจี้หรอกส่วนตัวแล้วบริษัทของคุณฟอร์ด คอปโปเอล่าผมจำชื่อเขาไม่ได้ชื่ออเมริกันนะสักอย่างร่วมกับบริษัทเกมแล้วคิดว่าเฮ้ย อยากจะสร้างเกมเรื่องนี้ขึ้นมาอยากจะถ่ายทอดเรื่องนี้ออกมาในรูปแบบหนึ่งซึ่งตัวคุณฟรานซิสฟอร์ดคอปโปเอล่าเองก็เหมือนกับว่าตัวเขาเองก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมมีคนบอกชอบดูเกมติดตามเกมมาโดยตลอดเขาเลยคิดว่าเฮ้ยนี่อาจจะเป็นแนวทางที่ดีเลยคิดจะหยิบเอาหนึ่งในหนังคลาสสิกของเขามาถ่ายทอดเป็นวิดีโอเกมนะแล้วก็เราเล่นเป็นพระเอกเหมือนกันเหมือนในตัวแล้วก็เจอเรื่องราวของพระเอกแล้วก็รู้ visual แบบนี้ถูกถ่ายทอดเป็นเกมไม่แน่อาจจะดีหรือเปล่าหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้ตัวเกมไม่ได้เป็นอยู่ค่ายไหนทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าอยู่ในส่วนของ Kickstarter ถ้าใครไม่รู้เป็น crowdfunding ก็คือการที่แบบ บอกออกมาว่าเนี่ยเราจะทำเกมแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วให้คนช่วย donate เงินในการสร้างนะ ซึ่ง ส่วนตัวผมเห็นว่าเป็น Kickstarter ปุ๊บผมชะงักเลยบางคนถามว่าทำไมชะงักมันดูดีนี่เป็นค่ายเกมอิสระอินดี้ส่วนใหญ่แล้วเกมที่มาจาก Kickstarter หรือพวก crowdfunding มันไม่ค่อยจะมีคุณภาพเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งแล้วเนื่องจากเกมเนี่ยมันต้องการที่จะเงินส่วนใหญ่แล้วเกมเนี่ยมันต้องการเงินมากกว่าที่ร้องขอคือคนที่ทำพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่เหมือนกับว่าทำอินดี้คือเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเกมมันต้องใส่เงินเท่าไหร่มัน เกมมันคือการลงทุนที่มหาศาลนะหนังเนี่ยเรายังรู้สึก process เรายังมองว่าเฮ้ยยังพอมีธุรกิจธุรการอะไรกันได้มองเห็นแต่เกมอ่ะมันไม่เหมือนกัน เกมคือการใส่โค้ดเกมคือการสร้าง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเดือนแรกหรือ 2 เดือนแรกเนี่ยถ้าเป็นหนังเนี่ยเรายังสามารถเช็คได้ว่าเฮ้ยดูสคริปต์ดีสคริปต์ดีหรือเปล่าเฮ้ย storyboard ไปถึงไหนแล้วแต่ถ้าเกมอะ 2-3 เดือนแรกมันคือการเขียนโค้ดมันคือการปาเงินลงไปในหลุมดำแบบที่เรียกว่าไม่มีการหวนกลับมาเลยอะคือถ้าแบบบริษัทไม่ใช่บริษัทใหญ่จริงๆแล้วมีความมั่นคงจริงๆคนเยอะจริงๆอะการเขียนโค้ดนี่มันดูไม่ออกเลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันดูไม่ออกเลยนะว่าเฮ้ยมันเขียนไปถึงไหนแล้ววะเราเช็คความคืบหน้าแทบจะไม่ได้มันไม่ได้เป็นตัวเกมออกมาให้แบบดูว่าเฮ้ยเป็นสามมิติเดินให้เห็นไม่ใช่มันเป็นแค่โค้ดในกระดาษโค้ดในจอคอมเพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ที่พูดถึง crowdfunding ผมค่อนข้างที่จะรู้สึกได้ว่ามันค่อนข้างจะลบ มันไม่น่าประสบความสำเร็จ และผมคิดว่าเกมระดับ Apocalypse ที่ต้องภาพสวยถ่ายทอดอะไรงั้นมันไม่น่าออกมาโอเคเท่าไหร่นักกับรูประบบของ crowdfunding ถ้าเป็นพวกเกมแบบค่ายเกมใหญ่ๆ จริงๆ แล้วเป็น backup ของ Apocalypse Now ผมจะโอเค แต่พอเป็น crowdfunding แล้ว ผมไม่คิดว่ามันจะรอด หรือออกมาเองก็คงไม่ได้เทียบเท่าหรือยิ่งใหญ่อย่างที่ Apocalypse Now เป็นนะฮะเดี๋ยว